นะครับนี่วันนี้มารีวิวตัวปีกนกที่เป็นตู้ปีกนกกันดีกว่าอ่า ส่วนใหญ่เนี่ยรถบ้านเราจะไม่ค่อยฮิตกันเนาะเรื่องตู้ที่เป็นปีกนกอย่างเงี้ยเขาจะใช้ตู้ที่เป็นตู้สองบานเนาะก็คือเปิดท้ายอย่างนี้อย่างเดียวอ่าแล้วก็อย่างมากก็คือเป็นตู้ที่เป็นสิบบานเนาะอ่าแต่สำหรับตู้ปีกนกเนี่ย ใช้ในญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยเนาะอ่าเดี๋ยวผมจับมาดูรีวิววันนี้กันดีกว่า อ่าวันนี้เรามาจะมารีวิวตู้อันนี้เนาะกว่าจะได้มาคนมาตั้งนานเนี่ยอ่ามาติดกับตัว New Giga คันนี้เลยอ่าเครื่องตัวนี้ หก ยู แซด สิบสอง เทนตี้เกียร์กึ่งออโต้เนาะอ่าตัวเนี้ย จับใส่ตู้ที่เป็นตู้ปีกนกละอ่าอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปครับว่าตัวตู้ปีกนกเนี่ยไม่ได้ค่อยมีความนิยมในประเทศไทยเนาะอ่า ผมก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรแต่ในญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตู้ปีกนกหมดเลยเดี๋ยวผมพาดูในรายละเอียดว่าเขาเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะในตัวเริ่มด้วยที่แผงข้างเนี่ยเขาจะเป็นอลูมิเนียมหมดเลยเนี่ยยึดเขาจะใช้ดอกจิกไหมหกแฉกเหรออ่าตรงนี้หมดแล้วก็บานพับค่อนข้างเยอะเลยบานพับกี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สองบานยี่สิบตัวอ่าค่อนข้างเยอะเลยอันนี้เขามีไว้ไว้ใส่ อะไรด้วยเนี่ยอ่าจากตัวล็อกตรงนี้นะครับก็ล็อกนี่ล็อกไอ้เขี้ยวๆข้างบนเอาไว้ล็อกตัวปีกเนาะอ่า แล้วก็มีที่ผ่อนแรงนี่ตัวนี้เป็นตัวผ่อนแรงสำหรับแผงเนาะบางคนก็เอามาใส่กับรถบ้านเรานะเพื่อที่จะผ่อนแรงเวลาเรายกแผงเนี่ยขึ้นจะได้ไม่ต้องใช้แรงเยอะมากนะครับ อ่า แล้วก็นี่ก็เป็นตัวล็อก อันนี้ก็เอาน่าจะเอาลงได้ด้วยเป็นตัวล็อกอย่างนี้อ่าล็อกซ้ายขวาล็อกแผงสองข้างแล้วก็ ล็อกไอตัวเสาเนี่ยให้เอาลงมาได้แล้วก็ตัวนี้ ก็น่าจะข้างบนด้วยนี่ ล็อกปีกนกเหมือนกัน อ่า แล้วก็ตรงนี้ ไม่มีอะไรเหมือนกันหมดจะเป็นแผงสองอันเนอะยาวเก้าเมตรกว่าเลย อ่า สำหรับตัวตู้ด้านหลังเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้เก็บเนาะอ่ะตัวตู้ด้านหลังก็จะคล้ายกับบ้านเราเลยก็เปิดท้ายเป็นสองตอนนะครับอ่า เดี๋ยวมาดูด้านในเนาะอันนี้กำลังไล่ตัวระบบอยู่ อ่ะเดินขึ้นไปก่อน อ่า ถ้าเห็นไหมคุณเห็นตัวเลขไหมคนดูเห็นตัวเลขไหมจะมีตั้งแต่สิบ ยี่สิบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อ่าจะมีเลขไล่ไป ให้เดาตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะบอกถึง ปริมาณที่เราจุไปแล้วว่าจุไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไล่มาเลยครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งตู้แล้วเราจุไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตู้ละแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกือบจะเต็มละสุดนี่ก็เต็มร้อยเขาแต่เขาไม่ได้ใส่ไว้นะครับอ่า แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของด้านในเนาะพื้นของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นพื้นไม้หมดเลย เขาจะเป็นพื้นไม้หมดเนื่องจากรถญี่ปุ่นเนี่ยกฎหมายเขาอะน้ำหนักที่เขาให้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะน้อยกว่า บ้านเราเยอะอ่าในอย่างสิบสองล้อเนี่ยเขาบรรทุกอยู่ประมาณยี่สิบห้าตันรวมรถนะแต่บ้านเราให้ถึงสามสิบอ่าเนื่องจากห้าตันที่เขามีความแตกต่างเนี่ยเขาเลยต้องมาลด อุปกรณ์ลดน้ำหนักกับพวกนี้เอาเนาะ พื้นก็เป็นไม้เนาะตัวแผงข้างก็เป็นอลูมิเนียมแล้วก็พวกนี้ก็เป็นฟูกเป็นอะไรอย่างงี้มั้งอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าข้างในเขาใช้แบบไหนเนาะ นี่แล้วก็ การยกเนาะเขายกโดยใช้กระบอกไฮดรอลิก ข้างละสองตัวอ่ะก็อยู่ต้นนี่อันนึงแล้วก็ ด้านหลัง นี่อีกอันหนึ่งก็คือยกสองข้างก็จะใช้เป็นสี่อันเนาะถามว่าสูงขนาดไหนเนี่ย ผมว่าตัวผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าผมว่าน่าจะอยู่สูงอยู่ประมาณ เปิดแล้วน่าสูงเกิน สี่ห้า เมตรเลยนะผมว่า นั่นแหละถ้านับจากพื้นนะเปิดค่อนข้างสูงมากสะดวกสบายดีกว่าพวกตู้สิบบานเพราะเขาเปิดขึ้นด้านบนเลยเนาะเพราะถ้าพูดตู้สิบบานเขาจะเปิดจากข้างๆเนี่ยออกมาสองฝั่งเนาะบางทีก็อาจจะกินที่ อ่า แล้วก็ระบบไฟเขาก็ไล่มาระบบยกเป็นไฮดรอลิกอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เนี่ย ตัวปีกนกเนี่ยเขาจะขึ้นตรงนี้มานี่ครับขึ้นเป็นตัวรับมาเพื่อให้ไม่โคลงเนาะ อ่าสำหรับด้านหน้าเนี่ยเขาใช้เป็นแผงหน้าทึบเลย เป็นเหล็กไหมน่าจะเป็นเหล็กแล้วก็กุด้วยไม้ นี่ไม้เป็นริมด้วยเนี่ยเป็นริมเป็นริมเข้าริมไว้ อ่าเนี่ย เข้าริมไว้หมดเลยเนี่ยเข้าริมไว้หมดเป็นไม้ประสานไหมเคยเคยเคยอ่านอยู่นิดหน่อย อ่าน่าจะเป็นไม้ประสานนะครับแล้วก็ตัว เนี่ยเสากลางที่ยึดกับปีกเนี่ยเขาก็วิ่งตรงมาเลย วิ่งตรงมาเลยครับวิ่งตรงมาเลย เนี่ยวิ่งตรงจนสุดเลยอ่า ผมคิดว่าการเอาแบบเขาอะทำให้ไม่ต้องใช้เสาตรงนี้นะอ่าเพราะบางที่อะเขาอาจจะต้องใส่เสาเพราะช่วงที่ถ้าเป็นของไทยผมคิดว่ามันน่าจะหนัก เขาเลย safety ด้วยการทำเสาตรงเนี้ยค้ำอีกเสาหนึ่งเพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงเพิ่มขึ้นแต่ญี่ปุ่นผม คิดว่าเขาคงคำนวณมาแล้วแหละว่ามันสามารถใช้ได้เนาะอ่าว่าต้องใช้อลูมิเนียมแบบไหนทำแบบไหนถึงจะปลอดภัย เวลาใช้งานเนาะอ่าเนี่ยครับ ให้ดู กันเรื่อยๆเนาะอ่าเนี่ยตัวแผงข้างเขา ก็มีร่องรอยการใช้งานปกติเพราะเป็นตู้เก่าเนาะอ่าแต่ถามว่าก็ไม่มีรอยที่ หนักมากนะนะเดี๋ยวเนี่ยต้องเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าผมอีกทีหนึ่ง อ่าเนี่ย ก็มีรอยบ้างครับเพราะขนย้ายเนาะเนี่ยมีบ้างนิดหน่อยตรงเนี้ยอ่ะ แต่อยู่ด้านในไม่ค่อยเป็นไรเนาะด้านนอกเขาจะไม่ค่อยเป็นอะไร อ่า ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีเป็นมีแค่ฝั่งตะกี้อย่างเดียวที่มีเป็นบ้างนะครับ อ่า นี่ตรงนี้มีได้ด้วย ใช้ทำอะไรวะใครรู้บอกหน่อยเนาะอ่าใส่เอกสารหรือเปล่าอ่า นี่อย่างตู้ปีกนกนี่เขาก็ผมว่าโป่งมากไปทำเวทีก็ถือว่าสวยนะอ่าใช้ขนของก็ว่าดีลูกค้าผมคนนี้เอาไปขนครึ่งเอาไปขนพวกของเกี่ยวกับโรงหนังอ่า นี่ ให้ดูคร่าวๆอันนี้ลูกน้องเพิ่ง ไล่พวกระบบปีกเปิดได้เรียบร้อยอ่า กำลังเก็บ ระบบให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทำสีเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วก็เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับอ่า อ่ะอันนี้ก็เป็นโดยคร่าวๆนะก็นานๆผมจะเอาพวกตู้ปีกนกเนี่ยเข้ามาเพราะมันค่อนข้างที่จะขนเข้ามายากนะครับก็เลย ลองจับมาให้ รีวิวกันชมกันเนาะว่ามันมาเป็นยังไงเนาะเพราะ จะมอจะมาหาคนที่มารีวิวอย่างเงี้ยค่อนข้างยากเกี่ยวกับตู้พวกเนี้ยเพราะไม่ค่อยมีคนเอามา อ่าก็ยังไงถ้าใครสนใจกับรถญี่ปุ่นครับก็ติดต่อได้นะครับที่บริษัทเฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมขอบคุณครับ